สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับก็มาเจอกับผมกับพิวรันเนอร์นะครับประจำวันที่ 3 เดือนกันยายนปี 2556 ครับขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 36 นาทีครับเช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์แนวโน้มนะครับถึงภาวะตลาดยูโรเทียบดอลลาร์นะครับว่าวันนี้จะมีทิศทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้สนับสนุนการวิเคราะห์โดย โบรกเกอร์ FBS นะครับเป็นโบรกเกอร์มาใหม่ไฟแรงนะครับในที่เข้ามาตีตลาดใน เอเชียของเรานะครับแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกับ Thai Forex School ด้วยนะครับ ลองเข้าไปใช้กันดูนะครับสำหรับ ขั้นตอนต่างๆก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับการโหลด อะไรมาใช้เนี่ยทางทีมงานก็ได้จัดทำไว้ให้แล้วนะครับรวมไปถึง spread นะครับ 0.3 นะครับ fix spread ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ 0.3 นะครับจะไม่มีการถ่างออกของ spread เหมือนโบรกอื่นนะครับแล้วก็ไม่มี require นะครับเข้าปุ๊บติดปั๊บนะครับแล้วก็ไม่มีบัญชี swap swap คืออะไร swap หลายๆคนอาจจะงงนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด swap กันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ swap ก็คือตรงนี้นะครับบัญชีนี้นะครับในกรณีบางโบรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้า order buy นะครับมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโบรกนะครับ ตรงนี้ครับบางทีเราเปิด buy ไปเนี่ย swap เราก็จะได้ประมาณ 1 2 นะครับ 1.1 12 เซนอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่ล็อตที่เราเปิดแต่ว่าเวลาเรา sell นะครับล็อต swap ก็จะติดลบนะครับซึ่งมันจะเป็นค่าหักล้างกับ profit อีกทีหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับโบรกแต่บางโบรกก็ไม่ว่าจะทั้ง sell ทั้ง buy ก็ติดลบเหมือนกันนะครับแล้วก็คอมมิชชั่นนี่ก็เหมือนกันนะครับบางโบรกก็มีนะครับ เข้าปุ๊บก็มีคอมมิชชั่นในการเปิดออเดอร์นะครับก็แล้วแต่ในกรณีของโบรกนั้นนะครับว่าจะมีหรือไม่นะครับอันนี้แต่ของ FBS นะครับไม่มีนะครับแล้วก็ Fix Spread ด้วยนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า วันนี้นะครับจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานนะครับ เป็นวันหยุดของตลาดสหรัฐนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดของแรงงานทำให้ตลาดเนี่ยเงียบเหงาพอสมควรนะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนะเมื่อวานก็ เนี่ยครับดีดขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าวัดจากสวิงนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 61.8 นะครับ โซนนี้จะอยู่ประมาณ 61.8 แล้วตรงนี้ถ้าวัดจากสวิงเล็กก็ขึ้นมาถึง Divergence นะครับ ทดสอบเป็น Double Top นะครับใน Divergence แล้วก็ลงมา หมดรอบของ Double Top นะครับ นี่ครับอยู่ตรง 61.8 แล้วก็ตรงนี้ก็เอามาทาบ นี่ครับหมดรอบของ Double Top ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sideway มายาวเลยนะครับ ข้อมูลจากยูโรนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของยูโรเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยครับอยู่ที่ 51.4 นะฮะในเดือนสิงหาคมดัชนีผู้ จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของอิตาลีเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 51.3 ในเดือนสิงหานะครับในสถานะของด้านฝั่งสหรัฐเองเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของการโจมตีซีเรียนะครับของสหรัฐเนี่ยก็ยืดเวลาออกไปอีกครับเนื่องจากประธานาธิบดีโอบามานะครับตัดสินใจรอการอนุมัติจากสภาคองเกรสก่อนนะครับว่าจะโจมตีได้หรือไม่นะครับซึ่งมีโอกาสสูงครับที่จะไม่รับอนุมัติจากสภาคองเกรสครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ข้อมูลสำคัญนะครับของสหรัฐในสัปดาห์นี้ก็จะมีข้อมูลดัชนีอยู่2ตัวนะครับก็คือดัชนี ISM แล้วก็ NFP นะครับก็เป็นดัชนีที่น่าจับตามองใน ภายในอาทิตย์นี้นะครับส่วนข่าวเด่นๆวันนี้เนี่ยก็จะมี ของยูโรนะครับบ่าย 2อัตราการว่างงานของสเปนครับแล้วก็ มีของสหรัฐนะครับตอน 3 ทุ่มนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตจากสถาบัน จัดการด้านอุปทานนะครับ แนวโน้มวันนี้ สเปนผมไม่แน่ใจขาดนะครับว่า แนวโน้ม ภาพรวมนะครับในเศรษฐกิจของสเปนเป็นยังไง เดี๋ยวลองมา วิเคราะห์กันก่อนนะครับ ดูจาก เดย์กันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อวานราคามาแตะประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไม่มี new low นะยังไม่มี new low ราคามาแตะประมาณนี้ต่อพยายามตอนนี้เนี่ยพยายามจะยืนนะครับยืนเหนือแนวต้านตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามการวิเคราะห์เนี่ยราคาอาจจะมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับไปตำแหน่งอื่น ถ้าราคา ลงต่อไปตำแหน่งอื่นราคาจะโอกาสลงไปตรงไหนนะครับ เราก็จะได้อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ Divergence Zone นะครับ127นะครับโซน Divergence Zone คือตรงนี้นะครับ อาจจะรอให้ราคาดีดขึ้นมาเล็กน้อยครับดีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ sell ลงไปนะครับ หรือว่าใครๆนะหลายๆคนก็อาจจะรอตรงนี้ก็ได้ครับ รอให้ราคาทะลุ low ลงมาก่อน ทะลุ low ของ สัปดาห์ที่แล้วนะครับทะลุ low ของ สัปดาห์ที่แล้วลงมาก่อนแล้วค่อย sell ตามก็ได้นะครับ เป้าหมายอาจจะตั้ง TP ไกลหน่อยนะครับ ก็ลองหาแนวรับแนวต้านใน time frame 4 ชั่วโมงดูอีกทีหนึ่งนะครับ จาก 4 ชั่วโมงนะเดี๋ยวลบข้างบนนี้ เนี่ยครับจาก 4 ชั่วโมงก็ถือว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ขาลงอยู่นะ เนี่ยครับ 4 ชั่วโมงก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ อาจจะรอให้ราคานะครับมา ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับจะรอพิจารณาดูสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะครับ ว่ามีสัญญาณกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงหรือไม่นะครับ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวนะครับ เป็นขาลงก็อาจจะเซลลงมาหรือว่าวางแผนการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อาจจะมาปิดตรงนี้ก่อนนะหรือว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรอให้ราคาผ่านโลนะครับ โลล่าสุดนี้มาก่อนนะครับพอผ่านโลล่าสุดแล้วนะครับ ก็ ค่อยตามก็ได้นะครับ ราคาก็กลับมาทดสอบตำแหน่งที่เคยทะลุนะครับ ตามธรรมชาติของราคานะครับ แล้วก็ลงมาปิด Divergence Zone ก่อนนะครับ ก็รอดูอีกทีนะครับว่า Divergence Zone เนี่ยมีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะครับ ถ้ามี Strong Move ลงไปเลยนะครับ ก็เป้าหมายต่อไปก็คือ 161.8 นะครับจาก time frame ตรงนี้นะครับ จาก 4 ชั่วโมงนะครับ มาดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ 1 ชั่วโมง นะครับ อาจจะรอให้ราคาขึ้นมาใน สวิงล่าสุดนะครับ สวิงล่าสุดของเมื่อคืนก่อนนะครับ ดูว่าราคาจะขึ้นมาแล้วเราทำพฤติกรรมยังไงนะครับ บริเวณนี้ครับคือสวิงล่าสุด หนึ่งแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือบริเวณ 38.2 นะครับ 38.2 นะครับ เพราะว่าถ้าวัดจาก 38.2 น่าจะอยู่ประมาณ 50 นะครับ ของ สวิงนี้นะครับ สวิงของเมื่อวานเนี่ยครับ มันจะอยู่ในโซน 50 นะครับ นะครับ อาจรอ 2 โซนนี้นะครับ ประมาณ 1.3198 แล้วก็ 1.3204 นะครับ ซึ่งจะเป็นโซนพิจารณาดัก sell ของเรานะครับ นะครับ รอประมาณ 2 โซนนี้ แล้วก็มาปิดตรง low ก่อนนะครับ ดูสัญญาณกับตัวตรง low ด้วยนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ มาปิดตรงนี้แล้วก็ถ้าลงมาถึง 161.8 ด้านล่างนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ใน divergence zone นะครับ มันจะอยู่ใน divergence zone ของใน 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าผ่าน 161.8 1 ชั่วโมงไปได้เป้าหมายต่อไปก็คือ 161.8 ใน 4 ชั่วโมงนะครับ ตามสวิงใหญ่ที่เราวัดกัน จาก 15 นาทีกันบ้างนะครับ 15 นาที ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ราคาก็ยัง sideway อยู่นะครับ ยังไม่ถือว่า sideway เป็นคลื่นเป็น wave อะไรมากนะครับ ก็อยู่ในกรอบนี้เล็กๆนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ Fibo ก็ได้นะครับ ก็คือรอให้ เอาตำแหน่งนี้อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ก็คือประมาณระยะครึ่งแท่งนะครับ ของ wave ถ้าเป็น time frame day ก็ระยะครึ่งแท่ง ของ time frame ก่อนหน้านะ อันนี้แต่เราเจาะมา 15 นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เรา mark ไว้ว่าเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ คือระยะครึ่งแท่ง ตามแผนจาก 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ คือตำแหน่งที่ 1 นะครับ ตำแหน่งที่ 2 ที่ราคาจะมีโอกาสขึ้นไปนะครับ ที่จะเป็นโซนดัก sell ของเรานะครับ ก็ sell ลงมานะ หรือว่าหลายๆคนอย่างที่บอกไปนะครับ จะลงตรงนี้เลยนะครับ จะรอให้ทะลุกรอบนะครับ แล้วก็ไปปิดตามเป้าหมายใน 1 ชั่วโมง แล้วก็ 4 ชั่วโมง ก็แผนการเทรดวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หลายๆคนลองเอาไปเทรดดูนะครับ ก็โชคดีในการเทรดทุกท่านครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ